แล้วก็จูบเนี่ยมันกินแน่
แกงหอยแกงหอยแกงหอย อ้าวแม่นหยังอะ โอ้ยไข่ต้มมันนี่แม่นหยัง
ไข่ต้มตุ๊กตา
มีอย่างไหนมาถ่ายเอาเบิ่งผัวเมียแล้วกินข้าว
ทุกคนเดือดร้อนเนี่ยที่เสียมา
ซีนสุดท้าย
นายมึงจูบหอยที่กูสิถ่ายหน้ามึง
เนี่ยจุ๊บหอย
จูบหอยติเนาะ
แล้ว
สิถ่ายนะ
ไม่แซ่บ
กินแซ่บๆเด้อแกงหอย หอยหวย หอยจูบ จูบหน่อย
ทุกคนก็
หน่อยเป็นพระเอก
ไปจุบปาก
ในวิดีโอนี่นะ
แซ่บนะคะ
อ้าวไปเอามาที่ไสนี่ หวยบ่หน่อย
หวย
ไผตัดกดให้
ขอโทษนะคะพี่ออย
บ่
เนี่ยตัดเนี่ย
เขาตัดได้บ่
ช่างมันเถอะแล้วแกโทรเรียกให้ฉันออกมามีธุระอะไร คือว่า ช่วงนี้หนูตกงานที่นี่พอจะมีงานให้หนูทำบ้างไหมคะ
วิดีโอนี่ดังแน่นอน ยอดวิวนี่หลายเลยนะวิดีโอ
ไม่มี
วิดีโอยาวเลยติ
ไปหมดแล้วเหลือแต่ตำแหน่งแม่บ้าน จริงเหรอคะพี่ออยงั้นพี่ออยช่วยคุยกับหัวหน้าให้หนูหน่อยได้ไหมคะงานอะไรหนูก็ทำได้หมด ว่าแต่ แกมีสัก500ไหมอะ เดี๋ยวฉันจะลองคุยกับหัวหน้าให้ พอดีมันมีค่าดำเนินการนิดหน่อย นี่ค่ะพี่
ไข่นี่กินคุมื้อบ่น้อย
ค่ะ
ไข่นี่กินคุมื้อบ่ไข่
กินคู่มือแล้วแซ่บ
ฮะ
เราจะรีบดำเนินการแก้ไข
<laughs>
ไปกินกับหลงเขาเบียร์หมอกินส้มตำมาเพีย
ฮะ
กินเขากินข้าวกินวิตามินเนี่ย
เขาบางทีก็กินกับน้ำปลาบ่ <laughs> พอแก้ไปกินอีกสิ มื้อนี้กินกับหอย
กินได้แบบแค่ปิ้งกินปลาหมึก
หรือว่ากินหอยเขาย่างบ่แม่นย่างไงเคยหอยเนาะ เบิดคือกันแหละเนาะเขาเนาะ แล้วกินหอยเขายัง
พอใจกับแบบที่เราส่งไปล่าสุด
ไม่เข้าใจ
กินหนังเขาเบิด
มาด้วย ว่าสั่งแก้ไขไปหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย แต่ออยก็แก้เท่าที่จะทำได้แล้วนะคะบอส
หนังกับหอยตัวใด
ว่าแบบนี้มัน perfect แล้วอะค่ะ
กินไข่กว่ากัน
นั่งกินเก็บเรา
ฮะ
หอยกินกับเขา
ค่ะหนูก็เห็นพี่ออยเขาทำเต็มที่
กินหนังกับข้าวก็แซ่บคือกันนะ ตำแจ่วปลาแดกนะครับ
นี่คือเต็มที่ของเธอแล้วเหรอออย ถ้านี่เรียกว่าเต็มที่แล้ว
จ้ำเนาะ
ไปจ้างมาคนเรียกดีกว่า
จ้ำปลาแดกแจ่วปลาแดกนะครับ คันว่ามันเป็นโตใหญ่ๆเราก็ฉีกตอนมันอีก อร่อยเนาะ <laughs> ได้หลายเลย
บอสเขาก็พูดแรงเหมือนกันนะคะ ไม่ไว้หน้าพี่ออยเลย
ไปซื้อข้าวมื้อหนึ่งจักพันหน่อย ซื้อ10,000
กินแต่ละ10,000
โอ้โหซื้อข้าวนั้นมาม่าดู
พัน
ข้าวสารมาม่าค่าหนึ่งอีกเปลืองถ่าน
ทาน นี่ซื้อทานมาหนึ่งซื้อข้าวดีกว่า
มันก็คือเก่าแหละเรายังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
คนเขียนแบบเขาเขียนไว้แบบนี้ล่ะ
มื้อนั้นไปซื้อข้าว20,000คือได้น้อยหนึ่ง น้อยเดียวเลยซื้อข้าว20,000
ตามหลักแล้ว มันต้องเขียนแบบนี้
คันมันอยู่เป็นเดือนจังอันนี้เนาะ บัดพาเฮียนจังซื้อเขามาหนึ่งเองเนาะ ก็น่าอยู่จังซี่เราก็ซื้อกิน
ซื้อเอ้ยซื้อข้าวอันนั้นนั่นแหละมันจึงเป็นนี่
อยู่ผู้เดียว
จะเป็นครอบครัว
เออบัดมามันอยู่ประจำนี่มันอยู่ประจำหนึ่งหนึ่งก็เหลือ กินมาบ่คือเรา
เหลือสิยากอิหยังเอิ้นหมู่มาหลายๆบัดสิมื้อกินข้าว <laughs> มากินนำกัน <laughs> พระเอกอ้าว พระเอก MV เฮามันบ่ได้จิกกล้องเลยติเบิ่งกล้องนำติสิจูบอย่างเดียวบ่เบิ่งกล้องเว้ย <laughs> จูบ โอ้หานะ ได้5 นาทีเด้ คราวเดียวก็5 นาที
นี่เธอเป็นคนเขียนแบบนี้เองเหรอ ใช่ค่ะ
ใส่อันนั้นบ่งุ้มเอาจั่งได้ใส่แว่นขยายบ่งุ้มเอา นี่หอย
เอาผมไปเนี่ย
เฮ็ดเด็กน้อยมันเฮ็ดอยู่ห้วยมันเอาแว่นอันนั้นแว่นตัวใหญ่ๆแต่มันขยาย
เจ้าหัวเนี่ยเอาผมไปไต่ไต่ตามหิน
เอาแว่นกันน้ำน่ะเอาคืนบ่เอาคืนบ่จังเอา
คือแม่น
โอ้
แบบ มันถึงน่ะ
คืนมันขึ้นเนาะ
แม่นถึงตามหินเนี่ย
คือเฮ็ดนี่พวกเด็กน้อยอยู่สวนนี่มันเฮ็ดมันเอาแว่น
ยาก
ขยายหั่นส่องหาฮะ
ซ้ำสิได้แต่มันบ่หลาย
ได้ส่ำถ้วยหนึ่งนี่แหละมันเอา
สั่งงานก็ยาก
ข้อยสิซื้อนำมันได้เลย
ได้
ๆอะไรอ่ะ
เอาไปอันนั้น
ไม่มีใครเก่งเท่าคุณแล้วค่ะ
ไปสวน ซื้อนำมันได้เลย หอยนี่ หอยใหญ่
มีอะไรหรือเปล่าคะ ฉันจะมาแจ้งว่าเรื่องแบบอะ เธอไม่ต้องแก้แล้วนะ อ้าว ทำไมล่ะคะบอส ก็ตอนนี้ ฉันมีคนมาช่วยแล้วนะสิ ใครเหรอคะ
ຢຸດກ່ອນ.